อันนี้กระจังหน้า GT Add-on มาให้แล้วเรียบร้อยนะ เครื่องเสียง Burmester ให้ด้วยนะ เป็น แม็ก ลาย Facelift แล้วเรียบร้อยนะครับผม
พี่ทำอะไรครับ
อ๋อกำลังมาทดสอบลองนั่งตรงนี้นะ ว่านั่งได้จริงนะครับผม ต้องบอกว่าอันนี้ภายในแดงยอดนิยมนะครับผม นี่สภาพใหม่มากๆ แล้วก็ข้างหลังนี้นั่งได้จริงนะ
อ่ะ อันนี้รถรุ่นอะไรนะครับ
อันนี้อยู่กับปี 2019 นะครับ เป็นตัว C200 เป็นตัว Facelift แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัว 1.5 AMG Dynamic นะครับผม อันนี้กระจังหน้า GT Add-on มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม เลขไมล์50,000 วิ่งเฉลี่ยปีละหมื่นเท่านั้นเองนะ ต้องบอกว่าสภาพใหม่มากนะ ไฟหน้า multi-beam แล้วเรียบร้อยนะ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลัง แม็กขอบ 19 อันนี้เป็นแม็กลาย Facelift แล้วเรียบร้อยนะครับผม มีเครื่องเสียง Burmester ให้ด้วยนะ นี่ แล้วรวมทั้งเป็นไฟ Ambience แล้วนะครับผม มี Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์นะครับผมกดปุ่ม Start กุญแจ Keyless Go Option ครบครันหมดเลยนะ นี่บลูทูธกล้องหลังสวยๆเลยนะครับผมพวงมาลัยฟังก์ชัน cruise control ล็อกความเร็วมีครบหมดเลยนะ
ไฟสีเขียวๆนั่นคืออะไรอะครับ
อ๋อ เป็นไฟ ambient นะครับผมสามารถตั้งสีได้นะ นี่แล้วก็อันนี้ได้เป็นหลังคาแก้วนะ เป็นหลังคา panoramic sunroof นะครับผมเรียกว่ารับแสงได้เลยนะ แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยแล้วก็เท่ๆเลยนะคันนี้สภาพดีมากนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเปิดกล้องหลังให้ดู อ่ะมาดูกันต่อนะครับผมอันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมต้องบอกนี่ช่องเก็บสัมภาระนี่ของเก็บได้ยาวมากเลยนะ พับได้ด้วยนะนี่วางถุงก๊อฟได้2ถุงนะครับผม กว้างมากๆ สภาพคันนี้อย่างดีนะครับผมมั่นใจได้เลยนะพอเราเล่นแต่รถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปิดฝาเครื่องคันนี้ให้ดูหน่อยนะครับโอเคเปิดมานะครับอันนี้ฝาเดิมนะสติ๊กเกอร์เดิมแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมใดๆนะคันหน้าไม่มีรอยถอดไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรเลยนะครับมั่นใจได้เลยนะรถสวยไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมอันนี้เลขไมล์50,000วิ่งเฉลี่ยหมื่นเดียวเท่านั้นนะรถใหม่ 3.5 ล้านนะจากราคา2ล้านเอาไปเลย 1,899,000 บาทฟรีดาวน์0 บาทจัดได้เต็มนะครับผมอันนี้ขายตามราคาตลาดนะแต่ว่าสภาพอันนี้ใหม่มากเลขไมล์50,000นะเราตรวจโดยช่างมากประสบการณ์นะครับแล้วก็มีตรวจกับ third party มีใบตรวจรถเป็น inspection report ให้คุณลูกค้านะครับผมอันนี้ต้องบอกว่าให้warranty ศูนย์อีก 1 ปีนะครับผมมั่นใจได้นะครับใช้ยาวๆนะครับผมอันนี้เพิ่งเช็คให้ประวัติครบพร้อมใช้งานทันทีนะครับผมยังไงใครสนใจซื้อรถใครเลยติดต่อมาได้เลยครับนี่มาเป็นลูกศิษย์กันนะครับ